การคำนวณค่าขนส่งตามปริมาตรของสินค้าและน้ำหนักของสินค้าในการขนส่งระหว่างประเทศ ทำไมสินค้าบางชิ้นดูเหมือนว่าจะมีปริมาตรเล็ก แต่ค่าขนส่งกลับแพงเท่ากับสินค้าที่มีปริมาตรใหญ่หรือแพงกว่า ในการขนส่งระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางอากาศ การขนส่งทางบกด้วยตู้คอนเทนเนอร์หรือการขนส่งทางทะเลด้วยตู้คอนเทนเนอร์ น้ำหนักของสินค้าและปริมาตรของสินค้าในตู้ต้องถูกนำมาใช้ในการคำนวณ ในการขนส่งขนาดของตู้คอนเทนเนอร์มีขนาดมาตรฐานและแน่นอน ถ้าเราจะยกตัวอย่างการเติมตู้คอนเทนเนอร์ให้เต็ม โดยที่ตู้คอนเทนเนอร์แรกเต็มไปด้วยฟองน้ำ และตู้คอนเทนเนอร์ที่ 2 เต็มไปด้วยเหล็ก การจะคิดค่าขนส่งตามปริมาตรของทั้งสองตู้นั้น อาจจะเท่ากัน เนื่องจากน้ำหนักของทั้งสองตู้อาจแตกต่างกัน ดังนั้นการคิดค่าขนส่ง โดยใช้ปริมาตร หรือน้ำหนักเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งอาจไม่ถูกต้อง ทางอุตสาหกรรมการขนส่งระหว่างประเทศ จึงเริ่มใช้การคิดค่าขนส่ง โดยอาศัยน้ำหนักของสินค้าการแปลงปริมาตร เป็นน้ำหนัก และปริมาตรของสินค้าการแปลงน้ำหนักเป็นปริมาตร โดยทั่วไปทั้งสองวิธีการคิดค่าขนส่งนี้ จะเลือกวิธีที่ให้ค่าสูงกว่ามาใช้ในการคิดค่าขนส่ง ยกตัวอย่างสมมติว่าความยาวความกว้าง และความสูงของสินค้าที่วัดได้จริงคือ 500 เซนติเมตรคูณ 152 เซนติเมตรคูณ 80 เซนติเมตร และน้ำหนัก 660 กิโลกรัม ปริมาตรที่วัดได้จริง โดยจะคิดเป็น 500 เซนติเมตรคูณ 152 เซนติเมตรคูณ 80 เซนติเมตร หาร 1 ล้านเท่ากับ 6.08 ลูกบาศก์เมตร สูตรคำนวณน้ำหนักปริมาตรย้อนกลับคือน้ำหนักที่วัดได้จริง 660 กิโลกรัมหาร 450 เท่ากับ 1.4667 ลูกบาศก์เมตร 6.08 มากกว่า 1.4667 ดังนั้น ราคาจะคำนวณที่ 6.08 ลูกบาศก์เมตร เมื่อคำนวณค่าขนส่ง สุดท้ายกลไกการเรียกเก็บเงินข้างต้นเหมาะสำหรับการขนส่งสินค้าจำนวนมากเท่านั้น ไม่ใช่สำหรับการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมด